ถ้าใครมี 7 Habits จะ appreciate มากขึ้นกับโลกยุคนี้ที่มันเปลี่ยนหนักๆ เปลี่ยนเร็วแบบนี้ ถ้าเราหาตัวเราเองเจอ เราจะอยู่กับมันได้ เราจะรู้ว่าเราอยู่เพื่ออะไร
Decoding the Great and Enduring Wisdom from 30 Leaders สุชาดา ธีรวชิรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท อาร์เอส-ยู ไลฟ จำกัด
สวัสดีค่ะพี่ปุ๋มค่ะอยากให้พี่ปุ๋มช่วยเล่านิดหนึ่งค่ะว่าตั้งแต่เราเรียนหนังสือมาแล้วเราเริ่มทำงานเนี่ยค่ะมีบทเรียนอะไรที่สำคัญสำคัญที่พาเรามาถึงความสำเร็จในระดับนี้เนี่ยค่ะ
ช่วงที่เรียนแล้วก็มาต่อทำงานเนี่ยต้องบอกว่า turning point แรกคือแม่เสีย คือตอนนั้นอายุ 20 อยู่ปี 2 แล้วก็รู้สึกว่าพ่อพึ่งลูกสาวในเชิงกำลังใจนะคะก็เลยต้องเป็นผู้ใหญ่เร็วค่ะเสร็จแล้วเนี่ยตอนเราเรียนหนังสือเราก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องทำให้ดีที่สุดเราเห็นพ่อกับแม่ขยันมาตลอดพอมีโอกาสได้ทำงานขายตรงที่แรกอะค่ะคือจบบัญชีมานะคะแต่เรารู้สึกเราอยากเจอคนมากกว่าเจอตัวเลขนะคะ ก็เลยลองเปลี่ยนมาทำขายตรงดูแล้วก็มาพบว่าอุ๊ยอยู่กับคนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเอ้ยมันสนุกแล้ว Unilever ก็อยากลงทุนทำธุรกิจขายตรงใช่ไหมคะก็เลยชวนให้มาเริ่มต้นกับ Unilever ที่พยายามหาคำตอบมาทั้งชีวิตก็มาเจอตอนที่อยู่ Unilever เนื่องจากเป็นบริษัทที่ใส่ใจพัฒนาคนนะคะ Unilever จะมีคอร์สต่างๆให้เราเรียนเยอะแต่คิดว่าที่ Impact ที่สุดในชีวิตเนี่ยก็คือคอร์ส 7 Habits นะคะแล้วก็เรียน3ครั้งนะคะ <laughs> คุยเรื่องของ Habit 2 คือ Begin with the End in Mind เนี่ยเราจะเจออย่างหนึ่งอะที่มันจะเป็นตัวตนเรานะคะว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรตอนนั้นก็เลยเจอละว่าผมเกิดมาเพื่อสนับสนุนแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเนี่ยได้เติมเต็มชีวิตเขาให้เต็มฝันจริงๆชีวิตเราอ่ะมันจะตกผลึกมาเรื่อยๆจากเหตุการณ์ต่างๆนะคะแต่อันนี้คือใหญ่ที่สุดที่หาเจอใช้เวลาหาเนี่ย5ปีนะคะตั้งแต่เรียน 7 Habits ครั้งที่1 มาจบครั้งที่3นะคะ แล้วก็ตั้งแต่หาเจอเนี่ยเหมือนชีวิตมีเข็มทิศรู้แล้วว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร แล้วกลายเป็น สามารถที่จะอยู่กับทุกสถานการณ์ได้เพราะว่า mission เราไม่เคยเปลี่ยนเราจะมองว่าทุกเช้าเนี่ยไม่ได้ตื่นมาทำงานนะตื่นมา deliver mission เราเนี่ยเดี๋ยวต้องไปใส่ใจคนเดี๋ยวต้องไปดูว่ามีใครที่ยังไม่ได้มีชีวิตที่เต็มฝันของเขาอยู่บ้างมันเลยเป็นความสุขค่ะคือเราจะแกว่งบ้างตามสถานการณ์ที่มันแย่นะคะแต่แกว่งยังไงก็ไม่ล้มอ่ะค่ะ
ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเจอความท้าทายมากมายนะ
ค่ะ
แล้วพี่ปุ๋มเองก็ต้องดูแลคน เยอะทีเดียวนะคะสิ่งที่นะข้างในเราตรงนี้ช่วยเราผ่านอุปสรรคหรือผ่านความท้าทายต่างๆเหล่านั้นมาอย่างไรคะพี่
ทุกคนเจอสิ่งที่เรียกว่า unknown ใน Seven Habits เองเนี่ยนะคะ เราก็จะเรียนรู้ถึงกระทั่งที่ว่า Circle of Influence เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ตั้งหลักว่าชวนทุกคนว่าเราไม่รู้มันจะนานหรือจะแย่แค่ไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเราจะออกจากสถานการณ์นี้แล้วเราจะเข้มแข็งกว่าตอนที่เราเข้าสถานการณ์นี้นะคะ ทีนี้วิธีที่เราจะทำได้มันต้องเริ่มที่ mindset เราจะเป็น mindset แบบเป็นเหยื่อ หรือเราจะเป็น mindset แบบที่เราจะพร้อมที่จะเป็นตัวนำแล้วก็กำหนดมันนะคะ
แต่การนำการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยขององค์กรมันก็ไม่ง่ายเพราะเราต้องสร้างความมั่นใจกับทีมต่างๆเนี่ยค่ะโดยเฉพาะใน3เดือนนี้เนาะสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยพี่ปุ๋มผ่านประสบการณ์ตรงนี้มายังไง
ค่ะ ต้องบอกว่าก็หนักมาเป็นปีจนมาถึงจุดซื้อขายกิจการแล้วก็เข้ามาอยู่ RS แบบเต็มตัวอย่างเป็นทางการนะคะจริงๆปีกว่าๆมาเนี้ยค่ะคุณทิพย์จะยิ่งรักสตีเวนโควีมากขึ้นนะ
ที่เดียวกันหมด ค่ะ
<laughs> คือเพราะว่าจริงๆใช้ทุก habit นะคะต้องบอกว่าพอ Purpose เราชัดนะคะว่าเรากำลังดูแลและใส่ใจคนเพื่อให้เขาได้เติมเต็มชีวิตของเขาเนี่ยนะถามว่าการเปลี่ยนเจ้าของเนี่ย ทำให้ตรงนี้ไม่เกิดไหม ไม่จะทำให้ตรงนี้ทำได้ดีขึ้นไหมน่าจะเป็นไปได้น่าจะดีขึ้น ตรงนี้ค่ะคุณทิพย์มันก็เป็นกำลังใจเราละแล้วพอมาต่อว่าแล้วเราจะชวนคนมาด้วยกันเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงนะคะปุ๋มก็ใช้ส่วนที่เรียนรู้จาก Seven Habits ก็คือเรื่องบัญชีออมใจนะคะการที่เราฝากบัญชีออมใจไม่ได้แปลว่าเราต้องตามใจเขาแต่ต้องใส่ใจ แล้วก็ดูให้ถูกว่าเราควร ให้อะไรเพื่อให้เขาเป็น a better person นะคะแล้วพอ อันเนี้ยเราไม่ค่อยรู้ค่ามันหรอกตอนเราทำเนี่ยเราจะมารู้ค่าตอนเราจะทำอะไรยากๆนี่แหละแล้วก็อย่าง business partner ท่านหนึ่งมาบอกว่าฟังพี่ปุ๋มอธิบายตอนจะต้องย้ายบ้านเนี่ยรับไม่ได้จนมาถึงประโยคสุดท้ายที่พี่ปุ๋มบอกว่าเชื่อพี่ปุ๋มนะ เราไปกัน เขาบอกว่ากลยุทธ์ที่พูดมาทั้งหมดน่ะไม่ได้มีความสำคัญกับเขาเลยพี่ว่าทำไมต้องไปคำนี้คำเดียวพี่ปุ๋มบอกให้เชื่อ
คำสุดท้าย
ปุ๋มก็ไปก็คือไปอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้ Seven Habits มัน30 ปีแล้วนะพี่ปุ๋มมองว่าหลักการของ Seven Habits มัน relevant แค่ไหนในการที่จะช่วยคนในวันนี้สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคในยุคใหม่นี้ค่ะ
ผมอยากเรียกว่ามันเป็นแก่นของชีวิตได้เลยนะมันจะไม่ล้าสมัยมันไม่มีกาลเวลาอันนี้มันไม่มี expire นะคะเพราะมันเป็นแก่น มันไม่จำเป็นว่าจะต้องทำงานบริษัทแล้วค่อยเรียน Seven Habits นะคะคือมันเป็นอะไรที่เหมาะกับคนทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคนรุ่นใหม่อะอย่างลูกชายปุ๋ม15เรียน Seven Habits ในโรงเรียนปุ๋มก็รู้สึกว่าเขารับ Seven Habits แบบไม่รู้สึกว่ามันคือล้าสมัยอะถ้าใครมี Seven Habits นะคะ จะ appreciate มากขึ้น กับโลกยุคนี้ที่มันเปลี่ยนหนักๆเปลี่ยนเร็วแบบนี้ค่ะถ้าเราหาตัวเราเองเจอ เราจะอยู่กับมันได้เราจะรู้ว่าเราอยู่เพื่ออะไรแต่เราต้องปรับตัวใช่ไหมใช่ปุ๋มก็ต้องปรับเยอะนะคะตอนนี้ปุ๋มจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมอาจจะแก่ตามอายุได้แต่ผมห้ามเก่าห้ามเก่าอะไรอย่างเงี้ยคอยคุยกับเด็กๆคุยกับน้องๆธุรกิจที่ทำอยู่ก็ต้องปรับตัวเยอะถ้าเกิดยังทำแบบเดิมก็จะไม่เติบโตรู้ว่าต้อง transform ต้อง disrupt ตัวเอง
คำถามสุดท้ายจะถามพี่ปุ๋มว่าจะแนะนำผู้นำรุ่นต่อไปควรจะเตรียมตัวยังไงในวันนี้ค่ะ
อย่างที่หนึ่งเนี่ยถ้าทำได้ผมอยากให้เขาหา purpose จริงๆอยากให้หา mission ของตัวเองว่าเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่ออะไรก็อยากให้แบ่งเวลามาดูแลตัวเองเรื่องนี้ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะถ้าหาเจอปุ๊บมีเข็มทิศในชีวิตทันทีเลยมันช่วยเราตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆได้ มันช่วยเราตอนเราเจอเรื่องหนักๆได้ที่มันจะทำให้เราล้ม นั้นน่ะที่เราไม่ล้มอ่ะเรายั้งได้แล้วเราลุกขึ้นมาได้อ่ะมันคือ purpose เราอะค่ะถ้าชัดเราจะเด้งกลับคืนมาค่ะสรุปก็คือแบ่งเวลาสังเกตตัวเองหา purpose ให้เจอ ในระหว่างที่หาไม่เจอขอให้เริ่มต้นทุกสถานการณ์ด้วยการเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ
ต้องขอบคุณคุณสุชาดา ธีรวชิรกุล CEO ของ RSU Life หรือพี่ปุ๋ม เป็นแบบอย่างของการ Living the Seven Habits ที่แท้จริง และลงทุนมาก ๆ ในการค้นพบ personal mission statement ของตัวเอง พยายามจะค้นหาว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร และได้คำตอบแล้วจะมีผลต่อความสำเร็จของชีวิตตัวเอง ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยมีความสุขที่ในการช่วยให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น และปณิธานนี้ทำให้ทีมงานสัมผัสถึงความจริงใจ ความมุ่งมั่นในการทำให้พวกเขาดีขึ้น พอถึงวันวันหนึ่ง องค์กรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง บัญชีออมใจของพี่ปุ๋มที่เติมเอาไว้ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นในผู้นำคนนี้ และพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน และขอบคุณพี่ปุ๋มที่ยืนยันกับเราว่า หลักการของ Seven Habits นั้นคือ timeless relevant แล้วก็ยัง powerful และสามารถที่จะช่วยพาองค์กรสู่การเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิผล